สวัสดีครับผมนี่จะมาอธิบายการตั้งเครื่องกรองระบบเกลือกับสระน้ำintex นะครับเริ่มจากการต่อท่อจากวาล์วที่น้ำที่ออกจากสระนะครับ มาตามท่อนะครับ แล้วก็เข้าที่ปั๊ม แล้วก็ต่อจากปั๊มเข้าที่ถังกรองทรายนะครับ ให้ดูสัญลักษณ์ in นี่นะครับต่อเข้า เสร็จแล้วต่อท่อที่มีให้ในในกล่องนะครับ ออกจากเอานะครับ เราก็หมุนเกลียวเข้าไปนะครับ การหมุนเกลียวให้หมุนดีๆนะครับ อย่าให้เกลียวเกลียวรูดนะครับ ครับผมแน่นแล้วก็ต่อท่อตัวนี้เข้าที่เครื่องเกลือนะครับ ตัวนี้คือคือคือเครื่องเกลือนะครับ ผม ให้ดูสัญลักษณ์ลูกศรเข้านะครับ แล้วก็หมุนเกลียวเข้าได้เลยครับ หมุนให้แน่นพอตึงมือพอนะครับ ครับผมแล้วก็ต่อออกจากเครื่องเกลือตามลูกศรออกนะครับ ก็เอาท่อที่มีมาให้นะครับ ต่อได้เลยครับ ครับผมก็ตามท่อ ต่อเข้าที่วาล์วน้ำที่วนเข้าสระคืนนะครับผมครับ นี่คือการต่อเครื่องกรองระบบเกลือนะครับ ผมครับสวัสดีครับผม